สวัสดีครับ พบกับช่องนายเหน่อครับ วันนี้เรามาทำไข่เค็มกันนะครับ เป็นไข่เป็ดไล่ทุ่งครับ ไข่แดงมาก นำไข่เป็ดมาแช่น้ำไว้สักห้านาทีครับ จะทำให้ล้างไข่ง่าย ขาวสะอาด เป็นวิธีการถนอมอาหารที่อยู่ได้นานนะครับ นำมาต้มเป็นไข่เค็ม นำมาทอดเป็นไข่ดาว มีรสชาติอร่อยครับ ช่วงนี้ของแพงมากเลยครับ ไข่หมูไก่ ทุกอย่างขึ้นราคาครับ นี่ผมซื้อมาไข่เป็ดก็ตกฟองละสามบาทครับ ถ้าซื้อตามร้านค้าเป็นไข่เค็มก็ฟองละเจ็ดบาทแล้วครับ เดี๋ยวนี้แพงมาก ทำเองง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยครับ สบายๆ ซื้อมาห้าสิบฟองครับ ล้างขาวสะอาดเรียบร้อยครับ เปิดแก๊สตั้งน้ำได้เลยครับ น้ำสี่ลิตร เกลือหนึ่งห่อครับ อย่าลืมฉีกซองออกด้วยนะครับ นำไข่ที่ล้างสะอาดแล้วใส่ในภาชนะที่เราหาได้นะครับ เช่นโหล ไห ใส่ลงไปเลยครับ ใส่เบาๆนะครับ ระวังแตก เต็มแล้วครับ ยัดไม่ลง นำใบเตยที่เราเตรียมไว้มาปิดปากไห ไม่ให้โดนอากาศ อาจจะทำให้ไข่ของเราเสียได้ ไข่ของเราก็ยังเหลืออยู่นะครับ อีกสิบสี่ฟอง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปก็นำน้ำเกลือที่เราพักให้เย็น มาเทลงในไหได้เลยครับ เทให้ท่วมใบเตยเลยนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปก็นำถุงพลาสติก แล้วก็ยางวงมารัดปากไหนะครับ ไม่ให้สิ่งสกปรกเข้าไปครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็นำไปเก็บไว้นะครับ แล้วมารอดูกันว่ากี่วันถึงจะกินได้อร่อย ฝากติดตามรับชม อี พี หน้าด้วยนะครับ ว่าไข่เค็มของเราจะน่ากินขนาดไหน และก็มีเมนูอะไรบ้าง ขอบพระคุณครับ